การที่เด็กคนหนึ่งเนาะ ทำผิดเนี่ย ไม่ใช่หน่วยใด หน่วยหนึ่งนะครับมันเป็นเรื่องของสังคม
อืม
สมัยก่อนเรียกเป็นลูกจ้างประจำของของ ศาลคดีเด็กนะครับตอนนั้นศาลคดีเด็กซึ่งเราอยู่กับศาล ก็ไปเป็นพนักงาน ควบคุมทำอยู่ที่สถานกักบ้านอุเบกขา
ครับครับ
คือเห็น เด็ก จริงๆไม่ใช่เด็กเพราะว่าที่นั้นเรียกสถานกัก
อืม
ตามตามกฎหมายเดิมนะฮะที่ที่จะบอกว่าที่น้องๆเกเรเนี่ย
ครับ
นะครับก็มาไว้ที่นี่มีห้องซอยห้องมืด กระบวนการยุติธรรมสำหรับเด็กเนี่ยเปลี่ยนแปลงมาเยอะมาก
อืมอืม
ถ้าเทียบจากที่ผมอยู่จากครั้งแรกที่เห็น นะครับแล้วเด็กก็เปลี่ยน
ครับ อืม
นะครับไม่ว่าจะเรื่องของความคิดพฤติกรรมอะไรต่างๆตอนนั้นยังไม่มียังไม่มีนะครับ
นิติวิทยาศาสตร์มาใช้ไหมครับในในยุคนั้นยังใช่ไหมครับ อ๋อ
เป็นเรื่องใหม่แต่จริงๆมันเป็นวิทยาศาสตร์จากต่างประเทศมาแล้วเรื่องของปืนเมื่อก่อนคนก็ไม่รู้นะครับว่า
ใช่ ครับครับ
ปืนเนี่ยกระบอกหนึ่งมี
ครับ
เอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของเกลียวเรื่องของอะไรต่างๆหัวมันก็เอามาจากกระบอกนี้นะนี่คือวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ใช่ไหมเมื่อก่อนไม่มีใครรู้ว่าทำไมเออยิงแล้วไปตามปืนอ๋อ
ครับ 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 ใช่ใช่ <laughs> พิสูจน์ยังไงใช่ไหมครับ
นะฮะแล้วก็มันจะเรื่องของอาวุธเรื่องของการระเบิดเรื่องของอะไรในในในร่างกายนะครับ
ครับ ครับผม
สิ่งหนึ่งนะครับเราเราเราเรียนรู้จากเด็ก
ครับ
สิ่งหนึ่งนะครับเพราะว่า หรือหรือกฎหมายหรือกฎระเบียบอะไรต่างๆก็คือจาก มีคันมีคนทำแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็มาปรับแก้ไขนะครับมันมันต่อยอดได้ซึ่งว่ามันมันเอาเป็นว่าผู้เสพยาเสพติดคือผู้ป่วยก่อน
ครับ
ต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อน
ครับ
นะครับว่าแล้วเราจะบำบัดเขายังไงมีเครื่องมือกระบวนการอย่างไรนะครับที่ให้เขา มีความเข้มแข็ง สาระสำคัญที่สุดก็คือเขาไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมอีกที่หนึ่งหลังที่เขาปล่อยตัวไปแล้วเนี่ยแล้วเรามาวัดการกระทำผิดซ้ำเนี่ยยากมากถ้าน้องอยู่ในพื้นที่เดิม กลับไปอยู่กับพวกเดิมๆเจอเพื่อนเดิมๆยังไงก็ไม่รอด ความเสียหายที่น้องคนหนึ่ง ทำ คือน้องเนี่ยถ้ามาอยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยเขาก็จะมีเพื่อน เขาก็เรียนรู้
อืม ฮะ
แล้วจะจับตัวเขายากขึ้น
ครับ
มันก็ไม่ได้มีเครื่องมือ
อืม
นะครับท่านทิบดีขอทดลอง
อ๋อ
นะครับในการตัดเส้นผม ในการ คือคือต้องบอกว่าช่วงก่อนเนี่ยเด็กจะเยอะมากให้รางวัลอะไรก็ไม่ดีเท่ากับได้กลับบ้าน
อืม
มันจะมีสิทธิ์เรื่องของการลาพักเยี่ยมบ้าน
ครับครับ
นะครับโอ้ก็ก็โอ้อยู่ในนี้แล้วได้กลับไปเยี่ยมบ้านเนี่ยวันศุกร์เนี่ย
ฮะ
ครอบครัวมารับแล้ววันจันทร์มาส่งเนี่ยโอ้โหเด็กๆชอบ
ครับครับ
นะแต่อย่างที่บอกว่าพอกลับมาแล้วในระหว่างสองวันเนี่ยนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ย <laughs> ก็ไป
ไปดื้ออ่า
ไปเสพไปอะไรต่างๆนะครับ
อ่า ครับครับ
การพักฝึกอบรมเนี่ยก็คือการที่น้องเนี่ยยังไม่ถึงกำหนดที่จะปล่อยตัวนะครับแต่น้องมีความพฤติดีซึ่งนโยบายของผู้บริหารก็คือบอกว่า ไม่จำเป็นถ้าน้องดีแล้วไม่ต้องเก็บเอาไว้นานให้น้องออกไปทดลองใช้ชีวิต
อืม อืม
นะครับการตรวจเส้นผมเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ เป็นวิทยาศาสตร์ที่ตอบได้
ครับ
จริงๆแล้วสาระสำคัญก็คืออิสรภาพก่อน
อ๋อครับครับ
น้องๆทุกคนเนี่ยต้องการอิสรภาพ
ครับผม
แต่มันก็จะมีวิธีการ
ครับ
ที่จะเข้าไปว่าคุณจะได้อิสรภาพคุณก็ต้องมีข้อตกลง
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้ช่วงลาเยี่ยมบ้านนี่หมดไป
อ๋อ
นะครับ อาจจะไม่สะดวกนะครับจากช่วงโควิดช่วงอะไรต่างๆแต่สิ่งที่ทางกรมมองเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยให้น้องไปทดลองใช้
ครับ อืม
ชีวิตนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของการขออนุญาตออกไปทดลองทำงานสิบสี่วันก่อน
ฮะฮะ
นะครับจากในสถานประกอบการทดลองนะสิบสี่วันก็ดีก็ขออนุญาตกรมห้าสิบวันห้าสิบวัน
ครับ
นะครับหรือถ้าน้องดีแล้วพักฝึก
อ๋อครับ
นะครับแต่ในระหว่างเนี้ยก็จะมีการน้องมารายงานตัวก็จะมีการตัดเส้นผม
อ๋อ เคสแบบนี้เยอะไหมครับที่ที่ที่ผ่านมาที่ว่าน้องน้องออกไปเสพซ้ำแล้วตรวจเจอโดยเส้นผมในเส้นผมเนี่ย
เจอครับ
แล้วก็มาผ่านการบำบัดใหม่
เยอะเขาก็ยอมรับว่าเขาเสพจริงเขาก็ทำผิดจริงแต่เราก็ไม่ได้ดำเนินคดีนะครับเพียงแต่ว่าก็งดกันเราถือว่าเขาเป็นคนป่วยเพราะจริงๆอย่างที่บอกว่าสุดท้ายนะครับเราเราต้องเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังเพราะเราเราคงจะไม่สามารถที่จะไปรอให้เยาวชนรุ่นใหม่นะครับหรือน้องที่กำลังจะเกิดซึ่งเกิดน้อยอยู่แล้วเนี่ยนะครับผม
ครับ ครับ อืม ครับครับครับ ใช่ใช่ อืม
มานะครับเราก็ควรจะเทรนน้องรุ่นนี้ที่ที่จะเป็นกำลัง